โอเค วันนี้เราจะไป Antwerpen กันค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องไปซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะคะ ก็เป็นตู้แบบนี้เลยนะคะ ใช้กดซื้อเอาเลย ก็พิมจะเลือกเป็น Standard Ticket ก็คือพิมอยู่ Hasselt แล้วก็จะไป Antwerpen Central นะคะ ก็กดวันนี้ก็คือพิมจะไปแล้วกลับเลยก็คือเลือก Heen en Terug ก็คือไปและกลับได้เลยนี่ก็ไปคนเดียวก็1แล้วก็กด Volgende แล้วเขาก็ให้กดไปเรื่อยๆจนถึงจ่ายเงินนะคะ ก็คืออันนี้สามารถหยอดเหรียญก็ได้ แล้วก็จ่ายเป็นบัตรก็ได้ พิมพ์จ่ายเป็นบัตรนะคะ ก็ใช้บัตร ติ๊ดนะคะ ก็ง่ายมาก แล้วก็เขาก็จะถามว่ารับใบเสร็จไหม บางทีพิมพ์ก็กดรับ บางทีก็ไม่กดรับนะคะ ก็รับก็ได้ไม่รับก็ได้ ได้แค่ตั๋วก็โอเคแล้วนะคะ นี่เราก็ได้ตั๋วมาแล้ว โอเค ไปขึ้นรถกันค่ะ นี่ก็น่าจะเป็น 6โอเค เราก็มาถึง
You know, I know you're making up the truth.
ส ถานี Antwerpen แล้วนะคะ
Why can't I go before I lose my cool?
ไม่แน่ใจเสียงจะเบาหรือเปล่า ถ้าเสียงเบาเดี๋ยวจะพากเอา
I love you even if it's difficult.
ที่ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นคนไทยแน่เลย สวยๆ เรารู้เลย
Don't mean I'm sick of us, of you and me.
ไปดู ข้างล่างกันดีกว่าค่ะ
I'm just not good at showing sympathy. Give me a break.
Everybody take photo.
I'm not angry anymore, just a little bit let down.
ระวังเรา ก็อยู่ในรูปเขาแน่นอน
I'm not angry anymore, just a little upset now. 'Cause I wanna be better than I was before, but I can't do it if we don't mature. Not angry.
ตรงนั้นน่าจะเป็นทริปทัวร์นะคะ แบบว่าพาทัวร์ในเมืองที่ปั่นจักรยาน
I love the way you look me in the eyes when you drunk up, I can't apologize.
แต่ว่าวันนี้เราจะทัวร์ด้วยตัวเอง ไม่
'Cause you are too afraid to hurt your pride.
พึ่งใคร โอเค เดี๋ยวพิมจะออกไปทางด้านนี้ ด้านนี้ก็จะตรงไปจะเป็นไชน่าทาวน์นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ออกถูกทางเปล่าก็ไม่รู้
You know I would. I'm not angry anymore, just a little bit let down. I'm not angry anymore, just a little upset now.
ดึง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 กันอยู่ ดังนี้นะคะ ข้างๆสวนสถานีเลยนะคะ จะเป็นสวนสัตว์พิมพาไปเดินไปดูด้านหน้านิดนึงนะคะ พิมก็ไม่เคยเข้าไปนะคะ แต่ว่าส่วนเนี้ยสวนสัตว์ตรงนี้นะคะ จะเป็นสวนสัตว์ที่เก่าแก่ที่สุดของยุโรป หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือจะเป็นสวนสัตว์ แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้เข้านะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ จะมีทั้งภาษาฝรั่งเศสนะคะ พิมพ์อ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออก ส่วนด้านนี้จะเป็นภาษาดัตช์นะคะ ก็อ่านว่า Dierentuin Dierentuin นะคะ แปลว่าสวนสัตว์นะคะ Dieren ก็คือสัตว์ Tuin คือสวนนะคะ นี่ก็จะเห็นมีเด็กๆเต็มไปหมดเลย จริงๆมันก็น่าเข้าแหละ แต่ว่าวันนี้เรา <laughs> ไม่ได้จะมาเข้าสวนสัตว์ เราจะไปดูสวนอื่นนะคะ โอเคน้ำพุมันจะพุใส่ฉันไม่ได้นะ <laughs> ว้าว ตรงนี้เป็นมุมมองจากฝั่งไชน่าทาวน์นะคะ พิมพ์กำลังจะเดินไปไชน่าทาวน์ให้ทุกคนดู โอเค ไชน่าทาวน์ก็อยู่ตรงนู้นค่ะ ไชน่าทาวน์วันนี้เขาทำถนนกันอยู่ จะดูวุ่นวายนิดๆนะคะ ซ่อมแซมราง รถรางที่ Antwerp มีรถ tram ด้วยนะคะ พิมพ์เรียกว่ารถราง <laughs> ว่าเขาวิ่งแต่ในราง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไชน่าทาวน์ถนนตรงด้านในนี้มีของกินเยอะแยะไปหมดมากมายนะคะ โอ้ แล้วก็รถก็เยอะด้วยเหมือนกัน ขวักไขว่เต็มไปหมดเลย โอ้จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านจีนนะคะ เอ้ยลมแรงจุดตรงนู้นคะจะเป็นร้านไทย ชื่อร้านแสงไทย เขาจะมีของเยอะมากๆ แต่ว่าวันนี้พิมพ์ไม่เข้าเพราะว่า <laughs> ถ้าพิมพ์เข้าพิมพ์ต้องซื้อของเยอะแน่เลย แล้วก็จะหนัก ส่วนด้านนี้ก็ เยอะนะคะ มี everything Jingle Bell ร้านอาหาร ส่วนใหญ่จะเป็นร้านจีน ชาไข่มุกคุณผู้ชม เราไม่กินวันนี้ ลดความอ้วนอยู่ เหมือนยกประเทศจีนมาไว้ตรงนี้เลยจ้ะ สวยงามไปอีก ตึกก็ยังเป็นตึกเก่าๆอยู่นะคะ ก็คือเขายังอนุรักษ์ไว้ทั้งหมดเลย ด้านบน ก็ไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่อาศัยหรือเปล่า แต่ว่าด้านล่างส่วนใหญ่ก็คือเป็นร้านขายของนะคะ ทั้งหมด ร้านขายเสื้อผ้าขาย รู้แล้วว่าวันนี้ทำไม คนมันเยอะทั้งที่มาวันธรรมดา อ๋อ ช่วงนี้ยังเป็น school vakantie อยู่นะคะ ก็คือช่วงเด็กปิดเทอมอยู่ อ๋อ มีเสียงหนุ่มน้อยร้องเพลงอยู่ตรงนั้น หนุ่มไม่น้อยแล้วแหละ โตแล้ว ก็จะเดินไปเรื่อยๆ วันนี้พิมจะยังไม่แวะช็อปนะคะ พิมจะพาทุกคนเดินไปจนถึง แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบ ยาวเลยนะคะ ยาวมากๆ ยาวกว่าสยามสแควร์อีกก็ว่าได้ อารมณ์เหมือนเมียงดง <laughs> ของ Korea เลยนะคะ ตรงด้านในตรงเนี้ย ข้างในสวยงามมากๆ แวะดีไหม <laughs> แวะก็ได้ แวะดีกว่า แวะเข้าไปดูนิดนึง อยากจะให้ทุกคนดู หรือว่าเผื่อพิมพ์จะ เพราะจำได้ว่าตรงเนี้ยเขามี ชาไข่มุกขายค่ะ จำได้ นี่ไง ป้ายชาไข่มุก bubble tea เมื่อกี้บอกลดความอ้วน แต่วันนี้ฉันจะกินชาไข่มุก bubble tea คุณผู้ชม ไปกิน bubble tea โอเค ช้อปปิ้ง นะคะ ด้านใน ไปดูกัน ไม่ได้แวะมาอะไรนะคะ คุณผู้ชมพิมพ์จะแวะเข้ามา เพื่อที่จะกินชาไข่มุก แล้วก็ที่จริงไม่แน่ใจว่าขึ้นไป อ๋อ ร้านตรงนู้นเคยมานั่งนะคะ วิวดี มากๆ ที่สุดใน3โลกเลย
ด้านบนไม่แน่ใจว่าขึ้นไปทำอะไรได้บ้าง ขึ้นไปได้แหละ แต่ว่า จำไม่ได้ว่าขึ้นไปทางไหน <laughs> มันก็จะเป็นช็อปซูเปอร์นะคะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันจะมา จัด It is a ชาไข่มุกค่ะ คือ my tea อยากให้ดูรอบๆกันก็ได้ เดี๋ยวค่อยไป stop ที่ my tea สวยไปอีก ที่ฉันออเดอร์คือสิ่งนี้ normal ก็พอค่ะ เอาเลือกนมได้ด้วยคุณพระนมอัลมอนด์แล้วกัน จึ๊บใส่ fresh ice เอาไอซ์สัก 30% sugar ก็คือ 30%เลย แล้วก็เลือกได้หมดเลย Grape lychee green tea brown rice crystal everything มากค่ะ thing brown continue check out 6.50 บาทเอาให้ใส่ชื่อด้วยนะจ๊ะ continue pay by cash ก็ได้ค่ะจะมี cash almost done โอเค แล้วก็เดินไปที่ counter อ๋อตรงนู้นมีน้องเล่นเปียโน คุณผู้ชมแบตฉันจะหมดทำไงดี ไปหาที่ชาร์จแบตก่อนไหม เดี๋ยวขากลับจะพามาแวะร้านช็อกโกแลตนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน เมืองแบบเข้าไปในโซนที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ The Mark อะที่แบบเป็นแบบที่สวยๆ ที่อาคารตึกเก่าๆมันจะต้องใช้เวลาเดินไปแบบหนึ่งนะคะ จากตรงนี้ ผมก็จะตั้งใจเดินแล้วนะ <laughs> เหลือแบตไว้ไปถ่ายตรงนู้นดีกว่า โอเค ไว้เจอกันตรงนู้นค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่า อารมณ์คล้ายๆดูซาร์แพลนของ Antwerp นะคะ แต่ว่า เขาจะยิ่งใหญ่เกรียงไกรกว่าพิมก็พา
ค่ะรูปปั้นที่อยู่ใจกลางจัตุรัสตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นรูปปั้นของคุณเปเตอร์เปารูเบนนะคะ ก็คือเป็นเพื่อรำลึกถึงชีวิตและผลงานของคุณรูเบนนะคะ ก็คุณรูเบนจะ เป็นท่ายืนถือจานสีและพู่กันอยู่นะคะ เดินต่อเข้าไปในเมืองอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะมาเจอเป็นศาลาว่าการเมือง Antwerp หรือว่า Stadhuis หรือว่า City Hall ของเมือง Antwerp
หนูหนูเด็กๆ หนูปีนขึ้นไปหนูไม่กลัวใช่ไหมลูก
ตรงอาคาร City Hall นี้นะคะ ก็คือได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนะคะ เมื่อปี 1999 ส่วนตึกสวยๆนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าอาสนวิหารของพระแม่มารีนะคะ
โอเค นี่ก็จะถึงจุดไฮไลท์ของวันนี้ที่พิมพ์มา <laughs> ร้านช็อกโกแลตค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ร้านโปรดของเราเลย ไปไปไป เธอเดินถึงแล้ว ช็อกโกแลตไลน์ The best chocolatier of the year 2020 ของคูมิโอ เขาทำจากช็อกโกแลตทั้งหมดเลยคุณผู้ชม Yeah, for me it's
Mix Alle three.
With wasabi แต่นี่คือ อร่อย
นี่ไงของคุณไปฮาโซก็คือ 17 นาฬิกา
เอ้ย 16:17 เป็น Easy Train อยู่ที่ Spoor 14 ไปดูกันว่า Spoor 14 เขาอยู่ตรงไหนคุณผู้ชม ไปค่ะ ตามหา ทางไป Spoor ที่ 14 11 ถึง 24 ลงไปด้านล่าง โอเค ใช้เวลากี่นาทีในการเดินถึง Spoor 34 โอเค ไปให้สุด หยุดที่บันไดไม่เลื่อนอีกแล้วครับคุณผู้ชม โอเค มันก็จะมีชั้น 1 ชั้น 2 เขาเรียกว่า Tweede Klas Eerste Klas นะคะ แต่ว่าวันนี้พิมพ์ไปชั้น 2 เพราะว่าพิมพ์ซื้อตั๋วชั้น 2 เนี่ยเขาจะเป็นชั้น 1 ตู้นี้นะคะ Tweede Klas is here. แต่ว่าเราก็อยู่ชั้นบนนะคุณผู้ชมอ๋อมีคนเยอะ ไม่ถ่ายแล้วนะ บ๊ายบาย
และตามสไตล์คลิปของพิมพ์นะคะ ก็จะต้องมีคำศัพท์ ภาษาดัตช์นะคะ ไปดูท้ายคลิปกันเลยค่ะ